สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอดิศักดิ์ศรีสมและรายการท่องโลกเกษตร รายการที่นำเสนอสาระความรู้ทางด้านการเกษตรทันสมัย สู่อาหารปลอดภัยด้วยมาตรฐานองค์กรที่มีส่วนสร้างสรรค์สังคม ร่วมกับทุกภาคส่วน สนับสนุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งในวันและเวลาเช่นนี้ครับ คุณผู้ชมครับ กิจกรรมออนทัวร์รอบรั้ว ซี พี เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เครือ ซี พี ได้ใช้ช่องทางเว็บไซต์ วี อาร์ ซี พี ดอท คอม บอกกล่าวกิจกรรมพิเศษเพื่อให้พนักงานจากกลุ่มธุรกิจต่างๆในเครือได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเยี่ยมชมกิจการของต่างกลุ่มธุรกิจในเครือนะครับ กิจกรรมนี้มุ่งหวังที่จะให้พนักงานได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของเครือ ซี พี โดยเฉพาะธุรกิจหลักทางด้านเกษตรอุตสาหกรรมต่อเนื่องสู่อาหารตลอดจนโครงการพิเศษต่างๆ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆที่อาศัยช่วงระยะเวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ก็ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายนะครับ ทั้งต่อตัวพนักงานและองค์กรเพื่อการก้าวเติบโตไปพร้อมกัน และวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งนะครับ ที่เพื่อนพนักงานจากกลุ่มธุรกิจต่างๆในเครือ ซี พี จะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์พื้นเมือง เพื่อคงไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพและการปรับปรุงพันธุ์ อันจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรต่อไป ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในท่องโลกเกษตรวันนี้ครับ จากสภาพสังคมในชนบทที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ส่งผลให้สัตว์บางชนิดที่เคยมีความผูกพันในวิถีชีวิตประจำวันค่อยๆลดน้อยถอยจำนวนลง โดยเฉพาะควายไทยและไก่พื้นเมือง แต่ก็เป็นที่น่ายินดีที่หลายภาคส่วนในสังคมได้เล็งเห็นคุณค่าความสำคัญ และต้องการอนุรักษ์บทบาทของควายไทยและไก่พื้นเมือง จึงได้จัดตั้งแหล่งศึกษาและอนุรักษ์ขึ้นหลายแห่ง รวมทั้งศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทย และศูนย์วิจัยและพัฒนาไก่พื้นเมือง ที่เครือ ซี พี ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ด้วย และวันนี้พนักงานจากหน่วยงานต่างๆ ในเครือ ซี พี ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์กระบือชั้นดี ที่อยู่ภายในศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้ และเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความสำคัญของควายไทยและไก่พื้นเมือง ทางศูนย์จึงได้จัดให้มีการเสวนาเรื่อง ซี พี กับการอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองและควายไทย โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากโครงการพิเศษของ ซี พี ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการทำหน้าที่รวบรวมพ่อพันธุ์ควายชั้นดีซึ่งได้มาจากการประมูลควายที่ชนะการประกวดระดับชาติในแต่ละปีแล้วผลิตน้ำเชื้อควายสายพันธุ์ดีออกมาแจกจ่ายให้กับชาวนาไทย ปัจจุบันศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้มีพ่อพันธุ์ควายชั้นดีกว่าสิบตัวผลิตน้ำเชื้อได้ปีละประมาณ สองหมื่นหกพัน หลอด
เราจะผลิตอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้น้ำเชื้อกับกรมไป กรมทำหน้าที่ไปขยายพันธุ์ นะครับตอนนี้สายพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับ เหมือนกับเป็นสายพันธุ์ของประเทศไทยนะไม่ใช่ของ ซี พี เพราะน้ำเชื้อทั้งหมดเรามอบให้กรมไปหมดเลย นะแล้วกรมเนี่ยก็จะไปปรับปรุงพันธุ์ให้ชาวบ้าน
ด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจึงทำให้ควายที่นี่สมบูรณ์แข็งแรงและให้น้ำเชื้อที่มีคุณภาพ เพราะควายทุกตัวได้เดินออกกำลังกายและได้รับอาหารที่ดีมีประโยชน์ทำให้การผสมเทียมประสบความสำเร็จมากขึ้น ซึ่งผลสำเร็จที่ว่านี้ยังส่งผลต่อเนื่องไปยังโครงการมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เครือ ซี พี สนับสนุนด้วยการนำโคกระบือเพศเมียที่ได้รับการไถ่ชีวิตนำไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ยากจนให้ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นตามไปด้วย
จุดเชื่อมโยงก็คือว่าหนึ่งเราจะต้องเน้นเรื่องการพัฒนาพันธุ์ เพราะฉะนั้นการพัฒนาพันธุ์เนี่ยจะต้องได้พ่อพันธุ์ที่ดี เพราะฉะนั้นโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยก็คือมีพ่อพันธุ์ไปคุมฝูง ซึ่งวิธีที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดก็คือนำน้ำเชื้อ ซึ่งที่นี่ ได้มอบให้กรมปศุสัตว์ปีละ สองหมื่นหกพัน โดสนี่นะฮะทุกปี ส่วนข้อที่สองก็คือว่า ในเรื่องของการดูแลพ่อพันธุ์เนี่ย ในพื้นที่ที่เราไปส่งเสริม จากโครงการมูลที่เจริญโภคภัณฑ์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดีเนี่ยพอตกลูกแล้วมันก็จะมีตัวผู้ ซึ่งเราจะต้องพัฒนาพันธุ์ต่อให้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไปเนี่ยตรงนี้ก็เข้าไปสู่เรื่องของการอนุรักษ์และพัฒนา เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ที่ได้จากการดูแลพ่อพันธุ์ที่นี่ก็จะนำไปถ่ายทอด ส่วนประเด็นที่สามก็คือว่า เราต้องมีการส่งเสริมในเชิงการให้ความรู้สู่คนของเครือและคนของเกษตรกรที่มีผู้สนใจเนี่ยเพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์โครงการเนี่ยก็จะทำให้สอดคล้องรองรับกันไประหว่างต้นทางคือต้องมีสายพันธุ์ที่ดี ไปสู่การบริหารจัดการโครงการที่ดี นั่นคือจุดเชื่อมโยงจุดที่สามครับ
หลังจากได้รับฟังภารกิจและความสำคัญของศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยแล้ว พนักงานทั้งหมดก็ได้เดินลัดเลาะต่อไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาไก่พื้นเมืองซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากกันนัก จากการเยี่ยมชมทำให้พนักงานทุกคนได้เรียนรู้ว่าไก่พื้นเมืองนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ละพันธุ์จะมีจุดเด่นที่มีคุณสมบัติต่างกัน ศูนย์วิจัยแห่งนี้จึงก่อตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองให้ได้สายพันธุ์ไก่ที่ตัวใหญ่แข็งแรงต้านทานโรคเพื่อขยายผลไปสู่การเลี้ยงเพื่อบริโภคและเชิงพาณิชย์ให้กับเกษตรกรเพื่อเสริมรายได้ เนื่องจากไก่พื้นเมืองสามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ดีในสภาพการเลี้ยงดูของเกษตรกรรายย่อยทั่วไป หลังจากนั้นในช่วงบ่ายพนักงานทั้งหมดก็ได้เดินทางต่อมายังหมู่บ้านเกษตรสันติราษฎร์ซึ่งเป็นโครงการที่เครือ ซี พี ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติสถานีตำรวจภูธรเกาะจันทร์และธนาคารทหารไทยจัดทำขึ้น โดยใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ดำเนินธุรกิจเกษตรประกอบด้วยสามอาชีพหลักคืออาชีพปลูกผักและองุ่น อาชีพเพาะเลี้ยงกบ อาชีพเลี้ยงสุกร โดยเครือ ซี พี รับผิดชอบจัดส่งทีมงานผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดูแลในแต่ละกิจการให้มีความมั่นคงแทนข้าราชการตำรวจ นอกจากนี้ยังได้มอบพ่อแม่ไก่พื้นเมืองพันธุ์ดีให้นำไปเพาะพันธุ์เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมโดยมีนักวิชาการคอยดูแลและให้คำแนะนำตามหลักการเลี้ยงที่ถูกต้องพร้อมทั้งรับซื้อผลผลิตคืนโดยราคาประกันตัวละสามร้อยบาทอีกด้วย
จริงๆโครงการตรงนี้ ตั้งแต่มาร่วม ดูแลโครงการนะครับก็จะมีสมาชิกหลายต่อหลาย หลายต่อหลายคนประชาชนที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับ สอบถามมาเรื่อย ว่า โครงการตรงนี้มีไปทำที่อื่นอีกไหมแล้วเราก็บอกว่าตรงนี้เป็นโครงการที่ ซี พี เราเป็นลักษณะนำร่องนะครับนำร่องโครงการดีๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ซี พี ที่จะต้องเข้ามาทำคนที่ยังต้องการความช่วยเหลือคนที่ยังต้องการความ มั่นคงในอาชีพ ในอนาคตข้างหน้านะครับยังมีรอให้ช่วยเหลืออีกเยอะไม่ใช่เฉพาะตำรวจเกษตรกรเองก็ยังเหลืออีกเยอะ ซี พี เองถ้าเราจะดูแลทั้งประเทศเนี่ย ก็คงจะลำบากนะฮะเราอยากให้ องค์กรอื่นๆหรือหน่วยงานเอกชนอื่นๆสามารถเข้ามาเอารูปแบบที่เราทำอยู่เนี่ยไปใช้ได้เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือ ประชาชนของประเทศชาตินะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การที่ใครสักคนหนึ่งใช้วันว่างออกมาเรียนรู้สิ่งต่างๆนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่นอกจากจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองแล้ว ยังมีส่วนช่วยทำให้เขาได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีต่อสังคมและยังได้บอกเล่าถึงคุณค่าในสิ่งที่ตนรู้เห็นต่อคนรอบข้างได้อีกทางหนึ่งด้วย
ทางผมจะทำด้านการเงินครับ จะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับการกู้แบงก์โดยตรง ซึ่งบางทีแบงก์ก็ถามลักษณะธุรกิจ ตรงๆ แล้วก็ถามธุรกิจรอบๆ ที่เกี่ยวกับ ซี พี ด้วยแล้วก็ไปอธิบาย คือเราจะสามารถพูดได้เต็มปากครับ นอกเหนือจากการที่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วอันนี้เราเราได้มาเห็นของจริงอย่างเงี้ยเราจะได้พูดได้เต็มปากว่า เออสินค้าของเรามีคุณภาพนะ แล้วก็ เรามาเห็นวิธีการผลิตจริงเนี่ยหรือว่าอย่างมาเกษตรสันติราษฎร์เนี่ยว่าเออเรานอกนอกเหนือจากธุรกิจเป็ดไก่ที่เรารู้ๆกันละเรายังมีสิ่งอื่นที่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ ให้เกษตรกร
จริงๆแล้วมองว่าการบริหารงานบุคคลนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือเราจะต้องเราจะต้องอยู่กับบุคคลให้เยอะที่สุดดังนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะใกล้ชิดกับบุคคลในในในสาขาที่เราอยู่หรือว่าในส่วนที่เราอยู่แล้วนะคะก็อยากที่จะมาใกล้ชิดกับบรรดาแบบ ซี พี เอฟ ซี พี โอ หรือว่าทุกๆทุกๆสำนักหรือว่าทุกๆหน่วยงานให้เยอะที่สุดค่ะคือเราดูแลเกี่ยวกับบุคคลใช่ไหมคะทุกอย่างเนี่ยย่อมมีแบบเขาเรียกว่านิสัยส่วนตัวที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องดูแลใครก็ตามก็คงจะต้องแบบดูแลด้วยด้วยเป็นธรรมชาติของเขานะคะดูแลให้เขามีความสุขด้วยธรรมชาติของเขาแล้วก็แล้วก็เขาก็จะผลิตผลงานที่ที่ที่ดีให้กับเราได้
ก็วันนี้พนักงาน ซี พี ด้วยกันเนี่ยก็มารับรู้ว่า ซี พี เราได้ช่วยเหลือสังคมในมุมนี้นี้ที่ตรงนี้ อย่างเมื่อเช้าเราไปดูเรื่องไก่พื้นเมืองเรื่องควายไทยก็เป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ธุรกิจ แต่มันเป็นเรื่องที่ ซี พี เอาเงินมาช่วยตรงนี้เพื่ออนุรักษ์สัตว์พื้นเมืองของไทย นะครับโครงการที่นี่ก็เหมือนกันก็โครงการตำรวจก็เป็นโครงการที่เรามอบ มอบมอบธุรกิจมอบบ้านที่อยู่อาศัย มอบโครงการให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยก็เป็นโครงการหนึ่งที่ ผมอยากจะให้ ซี พี เนี่ยทำอย่างนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็มอบเหมือนกับเป็นความความภาคภูมิใจ ให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราเป็น ซี พี เนี่ยแล้ว ซี พี ทำแบบนี้อยู่พวกเราก็ต้องพกความภาคภูมิใจแบบผมเนี่ย เอากลับไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปช่วยกันประชาสัมพันธ์ นะครับว่า ซี พี เราทำเพื่อสังคมด้วยนะ นะครับอาจจะไม่ใช่ธุรกิจโดยตรงแต่ก็เป็นการเอื้อเฟื้อ นะครับเป็นข้อสุดท้ายของ ซี พี ก็คือเราทุกคนต้องคิดถึงแผ่นดินเกิด ต้องมอบสิ่งดีๆให้กลับคืนไปสู่แผ่นดิน
คุณค่าขององค์ความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดในวันนี้ได้ช่วยให้พนักงานจากหน่วยงานต่างๆในเครือ ซี พี เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับว่าหนึ่งในกิจการของเครือได้มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางพันธุกรรมสัตว์พื้นเมืองของไทยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์และสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ และอีกหนึ่งตัวอย่างของผลสำเร็จที่ว่านี้ก็คือปลาทับทิม ที่เครือ ซี พี โดย ซี พี เอฟ ได้พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลจิตรลดา จนได้ปลาเนื้อ และกลายเป็นปลาเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรไทยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ และเฮียกู้แม่กลอง เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทับทิมในกระชัง ร่วมกับ ซี พี เอฟ เป็นรายแรกๆ ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แล้ว ซึ่งโครงการออนทัวร์รอบรั้ว ซี พี ก็ได้มีโอกาสนำเพื่อนพนักงานไปเรียนรู้ถึงผลสำเร็จจากการเลี้ยงปลาทับทิมในครั้งนี้ด้วย เช้าวันนี้พนักงานเครือ ซี พี กว่า ห้าสิบ คน ได้มีโอกาสมาเยือนบ้านปลาทับทิมแม่กลองรีสอร์ท อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ตามโครงการออนทัวร์รอบรั้ว ซี พี อีกครั้ง นายวรชัยแสงวณิชหรือเฮียกู้แม่กลอง ชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกกัน ได้ออกมาต้อนรับคณะ พร้อมบอกเล่าประสบการณ์เลี้ยงปลาทับทิมในกระชังที่มีมานานกว่า สิบห้า ปี เฮียกู้เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะมาเลี้ยงปลาทับทิมนั้น ได้เคยเลี้ยงปลาช่อนมาก่อน กระทั่งได้รับคำแนะนำจากพนักงาน ซี พี เอฟ ให้ทดลองเลี้ยงปลาทับทิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเริ่มจากจำนวน สี่ กระชัง ซึ่งก็ได้นักวิชาการของ ซี พี เอฟ เข้ามาวางระบบและรูปแบบการเลี้ยง เริ่มต้นจากการคัดเลือกสายพันธุ์ปลาที่ดีมาเลี้ยงในกระชัง จัดการดูแลให้อาหาร ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สี่ เดือน จนได้ปลาขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย กรัม ก็สามารถขายได้ หลังจากที่เลี้ยงปลาทับทิมได้ระยะหนึ่ง พอได้กำไรจากการเลี้ยงก็ขยายเป็น สี่สิบห้า กระชัง จนปัจจุบันมีกระชังเลี้ยงปลาอยู่ สองร้อยห้าสิบ กระชัง และยังมีบ่ออนุบาลลูกปลาเองอีกด้วย
จริงๆ ที่เลี้ยงแล้วประสบผลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกรายนะฮะอย่างผมจริงๆผมมีความอดทน นะฮะแล้วผมเลี้ยงแล้วผมไม่เลิก นะครับ บางบางรุ่นขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็โอเค นะฮะทางบริษัทมาช่วยบ้างอะไรบ้าง ก็ก้อมแก้มไปได้นะฮะแล้วก็พอเลี้ยงหลายปีเข้านะฮะ เราก็เหมือนเก่งขึ้นนะครับ ก็มีเหลือผลกำไร
ปัจจุบันเฮียกู้ได้ให้ลูกชายเข้าสืบทอดกิจการนี้ต่อแล้ว นอกจากนั้นก็ยังนำเงินกำไรที่ได้จากการเลี้ยงปลาทับทิมมาต่อยอดทำธุรกิจอื่น โดยการสร้างรีสอร์ทชื่อบ้านปลาทับทิมแม่กลองรีสอร์ท ซึ่งเป็นศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงปลาทับทิมด้วย เฮียกู้จึงถือได้ว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงปลาขายก็เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืนได้หากมีความเอาใจใส่และมีการบริหารจัดการที่ดี
เป็นครั้งแรกที่ได้มาดูปลาที่เลี้ยงในกระชังนะคะ และโดยเฉพาะปลาทับทิมนะคะ ซึ่ง ซี พี เรามีส่วนในการพัฒนาปลาทับทิมอะค่ะ ก็ชอบบรรยากาศชอบลักษณะของการเลี้ยง ได้รับความรู้จากทางเฮียกู้เนี่ยเยอะมาก นะคะ เนื่องจากว่า เป็นผู้ที่อยู่กับวงการการเลี้ยงปลามาเป็นเวลา สามสิบ ปีนะคะ และปลาทับทิมเนี่ยเป็นอะไรซึ่ง จะบอกว่ายังไงคะ มัน มันไม่ใช่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วเขามีเทคนิคหรืออะไรจากประสบการณ์ของเขา เป็นวิทยากรที่ดีมากค่ะ
ความสะอาดของแหล่งน้ำถือเป็นปัจจัยหลักสำคัญอย่างหนึ่งของการเลี้ยงปลาในกระชัง และเพื่อให้พนักงานทุกคนได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของแหล่งน้ำและชายฝั่งที่มีต่อสัตว์น้ำในธรรมชาติ โปรแกรมออนทัวร์ในวันนี้จึงได้พาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศและความสำคัญของป่าชายเลนกันต่อที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่สองจังหวัดสมุทรสาคร ป่าชายเลนคือเกราะธรรมชาติที่ช่วยกำบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นป่าชายเลนยังเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพชีวิตมากมายเป็นคลังอาหารชั้นเยี่ยมและเป็นแหล่งรวมทรัพยากรอีกมากมายหลายอย่าง นี่คือคำบอกเล่าบางส่วนจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์ที่ได้อธิบายให้กับพนักงาน ซี พี ก่อนที่จะแบ่งกลุ่มแยกย้ายออกไปศึกษาตามเส้นทางเดินธรรมชาติ หลังจากได้เดินเท้าศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วแต่ละกลุ่มก็ได้กลับมาสรุปความรู้ที่ได้ให้กับเพื่อนพนักงานถึงสิ่งที่เรียนรู้ในครั้งนี้
เราก็ได้รับรู้ว่า ในเครือของ ซี พี ซึ่งผมอยู่ในเครือของทูเป็นการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยการสื่อสารก็จะอยู่แค่เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยจะรู้แค่นั้นแต่พอตอนมาดูของทาง ซี พี ที่เขามีพวกเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับพืชอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้สภาพแวดล้อมว่าทาง ซี พี เขามีการแบบดูแลสภาพแวดล้อมหรือการปรุงหรือการทำอาหารที่ ที่เขาเน้นว่าจะเป็นครัวของโลกอะไรหรือว่าอย่างเงี้ยว่าเขาทำกันยังไงและที่มาของของอาหารต่างๆเนี่ยมันมาอย่างไงเขามีการควบคุมคุณภาพต่างๆอะไรมากน้อยแค่ไหน
สิ่งต่างๆที่พนักงานทุกคนได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมออนทัวร์รอบรั้ว ซี พี ในแต่ละครั้ง เชื่อแน่นะครับว่าจะอยู่ในความทรงจำที่พวกเขาจะสามารถนำกลับไปถ่ายทอด แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ตลอดจนคนรอบข้าง เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าให้กับสังคมไทยต่อไปในวันข้างหน้าครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการท่องโลกเกษตรประจำวันนี้ขอขอบคุณบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนรายการ แล้วกลับมาติดตามรายการท่องโลกเกษตรได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ผมอดิศักดิ์ศรีสมลาไปก่อน สวัสดีครับ